สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการก่อสร้างskywalk นะครับ หรือว่าทางเดินลอยฟ้า เชื่อมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ กับรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็สายสีชมพูที่สถานีหลักสี่ โครงการทางเดินเชื่อมนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีหลักสี่กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ก็มีระยะทาง 750 เมตร ความกว้างทางเดินนะครับ ประมาณ 4 เมตร พร้อมลิฟต์สำหรับขนย้ายผู้พิการ 2 จุด วงเงินรวมนะครับ 238 ล้านบาท จุดเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่สถานีหลักสี่บริเวณด้านหน้าห้าง IT Square นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ skywalk ของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่สร้างไว้เดิม ซึ่งจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็สีชมพู ทางเดินก็จะข้ามทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู ข้ามยกระดับข้ามถนนวิภาวดีนะครับ เลี้ยวขวาอยู่ด้านใต้ของทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปทางด้านทิศใต้นะครับ ผ่านราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ มีจุดขึ้นลง 2 จุดด้วยกันนะครับ บริเวณประตู 3 หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ประกอบไปด้วยบันไดหลัก 1 ชุด บันไดเลื่อนขึ้นลงอย่างละ 1 ชุด ทางลาดแล้วก็ลิฟต์สำหรับผู้พิการ 1 ชุด สามารถบรรทุกรถกอล์ฟขึ้นลงได้ จุดที่ 2 ก็จะอยู่บริเวณประตู 5 หน้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประกอบไปด้วยนะครับ บันไดหลัก 1 ชุด บันไดเลื่อนขึ้นและลงอย่างละ 1 ชุด ทางลาด แล้วก็ลิฟต์สำหรับผู้พิการอีก 1 ชุด มีจุดเปลี่ยนระดับบริเวณ หน้าทางขึ้นลงนะครับ สถานีหลักสี่ แล้วก็ตรงหัวมุมถนนกำแพงเพชร 6 ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ ก็มีการก่อสร้างเป็นโครงนะครับ ในส่วนทางเดินแล้วก็หลังคา บางส่วนก็มุงหลังคานะครับ มีหลายจุดที่มุงหลังคาเสร็จแล้ว ทางเดินลอยฟ้านี้นะครับ ก็อยู่ด้านใต้ของทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดง ตรงนี้ก็เป็นประตู 5 นะครับ อยู่ด้านหน้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตรงนี้ก็มีจุดขึ้นลงนะครับ ก็มีบันไดเลื่อน แล้วก็มีลิฟต์โดยสาร ตอนนี้ผมขยับเข้ามานะครับ อยู่บริเวณแถวๆหน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็เป็นประตู 3 นะครับ อยู่ใกล้ๆกับประตู 4 จุดขึ้นลงนะครับ ก็จะมีบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์โดยสารอยู่ตรงประตู 3 หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ ทางเดินลอยฟ้าหรือว่า skywalk นะครับ เชื่อมต่อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับ รถไฟฟ้าสายสีแดงสายสีชมพูนะครับ สถานีหลักสี่ คาดว่าจะเปิดนะครับ ประมาณปี 2565 นี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ